ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนคลิปนี้มาดูเด่นบนอีกทีหนึ่งนะเพื่อนนะ มาดูเด่นบน3สูตรอีกทีหนึ่งเพื่อน3สูตรนี้ก็เข้าทุกงวดนั่นเพื่อนนะมา1 ถึง 2ตัวทั้ง3สูตร แต่ละสูตรนี้เข้าทุกงวดนั่นเพื่อนนะเข้าทุกงวด ไม่มีงวดไหนนี่ ปีนี้ทั้งปีปีที่ผ่านมาทั้งปีนั้นเพื่อนนะยังไม่ผิด เข้าร้อยเข้าหน่วยเข้าร้อยเข้าหน่วยเข้า10ก่อนเข้าดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปโลนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ <coughs> เด่นบนดู3สูตรพร้อมกันทีเดียวเลยนะเพื่อนนะ เด่นบนเด่นบน เข้าร้อยเข้าหน่วยเข้า10นะเพื่อนนะ ทั้ง3สูตรนี้เข้าทุกงวด เดี๋ยวค่อยปรับใส่ดูอยู่ประมาณไหน สุดจอเลยนะเพื่อนนะ3สูตรนั้นเพื่อนนะผลออก นี่คือผลออกนี่สูตร ซ้ายมือสูตรกลางสูตรขวามือ เข้ายาวๆเลยนะเพื่อนนะ งวดแรกเฉพาะสูตรนี้เข้า3ตัว เข้า3ตัว สูตรนี้เข้า3ตัวสูตรนี้เข้า3ตัว มาดู งวดถัดมา อันนี้เข้าหน่วย อันนี้เข้าร้อย อันนี้เข้าร้อย เข้าหน่วย ร้อยหน่วย10ไม่มี วันนี้ไม่มี10นั่นพะนะไม่มี10ได้ร้อยกับหน่วย มางวดถัดมาถ้าสีเขียวผมจะวงหน่วยนะวง10นั่นเพื่อนนะ สีเขียวเข้าตัวชน งวดแรกชน7ชน9มางวดถัดมาชน3ชน0 3ไม่ชนชน2สูตร ชน2 0นี่ชน0นี่ชน3มา งวดถัดมาชน9ตัว9มา ตัวนี้ชนไหมนี่ นี่ชน2สูตร3ชน2สูตรมา ครบ3นั่นเพื่อนนะ เป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะเพื่อนนะ มางวดนี้นั่นเพื่อนนะ3 3 3 3มา3 6มา100ไม่มี10นั่นเพื่อนนะไม่มี10ไม่มี10ไม่มี0มางวดถัดมาได้6ได้6ได้6 6มา100หน่วย มี2มาสูตรเดียวหลัก10งวดถัดมา1 4 1 8มา10ส่วนนี้เข้าหน่วย ส่วนนี้เข้าร้อย ส่วนนี้เข้าหน่วย10มางวดถัดมาอันนี้เข้าหน่วย นี่เข้า110 110ครบ3งวดถัดมา มาหน่วย มาหน่วยมาร้อย มาหน่วย มา10มางวดถัดมา3มา5มา ได้ร้อยได้หน่วย ได้10ได้หน่วย ได้ร้อย ร้อยหน่วย ตัวนี้ได้ร้อยหน่วยตัวนี้ ได้หน่วย10มางวดถัดมา ได้หน่วยได้หน่วย นี่ ชนไม่ได้วง เลข4 4ไหนล่ะ4เลข4 4เลข4เลข4ตัวชนทั้ง3สูตรมานานเพื่อนนะ เลข5มาตัวเดียวมาหลักร้อย มางวดถัดมา3 3 3 3 5 3 3 5นานเพื่อนนะ3 3 5ชน มา นี่แถม10มางวดถัดมา ได้6ตัวเดียวนั่นเพื่อนนะ ทั้ง3สูตรมา6ตัวเดียวมาทั้ง3สูตรเลยนั่นเพื่อนนะ ไม่มี3เลย แล้วก็ว่ามาตัวเดียวก็ทั้งหมดตัวเข้านั้นเพื่อนนะ ตัวไม่เข้าไม่เกี่ยว ตัวไม่เข้าไม่เกี่ยวถอยออกไป มางวดถัดมา งวดนี้ชนหนึ่งนั้นเพื่อนนะหนึ่งมา หนึ่งมา แล้วก็มาได้ร้อย ได้ร้อยสองสูตรชนสูตรนี้ไม่มีศูนย์ เฉพาะตัวชน อ่ะงวดถัดมาได้เจ็ดได้แปดได้เจ็ด ครบสามตัวบนนั้นเพื่อนนะ ครบสามตัวบน มางวดถัดมาได้หก หกที่เข้าได้ร้อยหน่วย ได้ร้อยหน่วยครบสามตัวบนอยู่นี่ครบสามตัวบนอยู่นี่ งวดถัดมา มาหน่วย มาหน่วย ครบสามตัวบน มาร้อย 110แค่นั้นนะเพื่อน สูตรเดียวมาแค่นั้น อ่ะมางวดถัดมา สูตรเดียวนี่มาครบสามเพื่อนเนี่ย6 6 5สูตรนี้ก็ครบสามสูตรนี้มาตัวเดียว อ่ะมางวดถัดมา ได้หน่วย ได้หน่วยได้หน่วยตัวชนนั้นเพื่อนนะตัวชนชอบมานั้นเพื่อนนะชนชอบมา นี่ก็ชนเหมือนกันนี่ เลขหกนี่ฝั่งนี้ไม่มีแต่ชนสองสูตร เมื่อถัดมาศูนย์ มีศูนย์ตัวเดียวได้ร้อย สี่สี่ตัวมา อ่ะเมื่อถัดมา สูตรฝั่งซ้ายมือได้สามตัวบน2 2 1ได้หนึ่งได้หนึ่ง ทุกสูตรเข้าทุกงวดนั้นเพื่อนนะ3 4หลักร้อยหลักสิบ หลักหน่วยหลักสิบ งวดถัดมา ตัวนี้มาหน่วย ร้อยหน่วย หน่วยสิบ มางวดถัดมา ตัวนี้ได้เก้ามาหน่วยเก้ามาหน่วย เจ็ดมาครบสามตัวบนมาครบสามตัวบน อ่ะมาดูงวดถัดมานั้นเพื่อนนะ เจ็ดมาร้อย ศูนย์มาหน่วยสิบ หน่วยสิบ มางวดถัดมา เลขสามมาหลักร้อย เลขเจ็ดมาร้อยมาหน่วย หน่วยสิบ มาร้อย ทุกสูตร มาทุกสูตร มางวดถัดมาได้หน่วย ได้หน่วย ได้ร้อย ได้สิบ ได้สิบตัวเดียว ได้สิบตัวเดียว ได้10ตัวเดียวมางวดถัดมาเท่านี้ได้หน่วย ได้100 110 10หน่วย มาดูงวดถัดมานั่นเพื่อนนะ งวดถัดมา อันนี้มา100หน่วย10ครบ3ตัวบน มาหน่วย อันนี้มาครบ3ตัวบน มางวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมา มาหน่วย ครบ3ตัวบนมาหน่วย งวดนี้เพื่อนว่าตัวไหนจะมา ตัวไหนจะมา ตัวไหนจะมา เพื่อนว่าตัวไหนจะมา ดูเอาเพื่อน เด่นบน โดยมากเด่นที่ผมวงไว้นี่เด่นร้อยกับหน่วยนั้นเพื่อนนะ ร้อยกับหน่วยนี่มาทุกงวด งวด33ยังมาหน่วยตัวเดียวกันเลยเพื่อน งวด33มาหน่วยตัวเดียว อ่ะ เพื่อนชอบตัวไหนเอาไปนั้นเพื่อนนะไปจับใจ ถ้าเข้ามา3 3 0จะเป็นตัวไหนเพื่อน บางที ตัวชนไม่มานั้นเพื่อนนะบางทีชน2ตัวมา อย่างงวดนี้ ถ้าเกิดว่า20นั้นเพื่อนนะมี0นั้นเพื่อนนะ มี0 0มี2 2สูตร เอา2สูตรก่อนนั้นเพื่อนนะ ต่อไป ก็มี6 2สูตร มี5 2สูตร3ไม่มีมี5นั้นเพื่อนนะมี5มี5มี6 2สูตร7 2สูตร8 2สูตร9มีสูตรเดียวนั้นเพื่อนนะ ตัวที่มีเดี่ยวนั้นเพื่อนนะมี1นั้นเพื่อนนะมี1 1มีเดียว1 2มีแล้วมี1 1กับ9นั่นเพื่อนนะ มีแค่1กับ9 0ก็โซน2สูตร2ก็ได้2สูตร5ก็มี2สูตร6ก็2สูตร7ก็2สูตร8ก็2สูตรอ่ะถ้ากับว่าเด่นนั้นเพื่อนนะ เด่น ตัวไม่เด่นจะเป็น9นั้นเพื่อนนะ9กับ1บางทีเด่น ตัวเดียวก็มานั้นเพื่อนนะบางทีตัวเดียวก็มานั้นเพื่อนนะอย่าว่า สองสูตรมา ส่วนเรามานั้นเพื่อนนะบางทีตัวเดียวก็มานั้นเพื่อนนะ มี งวดที่ออก209นั้นเพื่อนนะ209นี่ทั้ง3สูตรมีสูตรเดียวที่มาหลัก10นั้นเพื่อนนะ เราก็งวดถัดขึ้นไปมีสูตรเดียวที่เข้าหลัก10นั้นเพื่อนนะ ต้องดูให้ดีนั้นเพื่อนนะ เห็นไหมเพื่อนเนี่ย209เนี่ย209เนี่ยมาหลัก10ตัวเดียวเนี่ยแถวเนี้ย แต่มางวดนี้ มาหลัก10ตัวเดียว เดี๋ยวว่าตัวนี่นะเพื่อนนะบางทีตัวเดียวเดียวมานะเพื่อนนะสูตรเดียวเข้านะ อ่ะสอบตัวไหนเอาไปเพื่อนเนี่ยเขามาทุกงวด แต่ละสูตรสอบตัวไหนเอาไป แต่ถ้าว่า ตั้งแต่เป็นสูตรที่นี่มานั้นเพื่อนนะหลักหน่วยไม่เคยพลาดนั้นเพื่อนนะ3สูตรนี้ ตัวไหนจะไปหน่วยชอบเพื่อนๆชอบสูตรไหนเป็นหลักหน่วยก็ชอบเอาไป คิดว่าตัวไหน จะมาร้อยสูตรไหนจะมาร้อยเพื่อนก็เอาไป สำหรับผม แต้มร้อย แต้ม110ผมเหลืออยู่2ตัวนั่นเพื่อนนะ เลข10ตัวแต้ม110ผมเหลืออยู่2ตัว ผมเหลือ2ตัวผมเอาหลักร้อย2ตัวหลักร้อย2ตัวหลัก10ผมได้ตัวเดียวหลักหน่วยได้ตัวเดียว ผมมาจับ เป็นชุด3ตัวบน2ชุด ที่ผมบอกสมาชิกไปคลิปก่อนนั้นเพื่อนนะ ถ้ากับว่า3ตัวบนของผมอีกชุดหนึ่งมันไม่เด่น แล้วก็ไม่ติดดับนั้นเพื่อนนะไม่ติดดับ ไม่ติดดับ110ร้อยหน่วยแต่ก็ เมื่อมาจับ3ตัวบนเสร็จแล้วมันไม่เด่น เพื่อนชอบชุดไหนเอาไปสำหรับคนที่ว่า จะไปจับเองนั้นเพื่อนนะคนไหนที่จะจับเองก็เพื่อนก็ดูแนวทางเราไปจับเอง สำหรับคนที่ว่าร้อยผมจับ อยากได้ก็โทรมา อ่ะคลิปนี้เท่านี้เพื่อน อ่ะคนไหนจับเป็นจับนั้นเพื่อนนะ คนไหนจับไม่เป็นก็ เบอร์โทรผมอยู่ในคำเตือนมีทุกงวด ผมถ่ายทุก คลิปนั้นเพื่อนนะอยู่ในคำเตือนอ่ะคลิปนี้เท่านี้เพื่อนขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตามครับสวัสดีครับ